อาชีพล่าสุดแวร์โซ หลังตัดพ้อไร้งาน น้องคนดีอยู่ด้วยตลอดรู้ทุกความลำบาก เรียกได้ว่าสร้างความตกใจอย่างมากเมื่อก่อนหน้านี้ แวร์โซ อดีตดาราชื่อดัง ก่อนหน้านี้ที่ได้ขายปลาหมึกย่างกับลูกสาว จนกลายเป็นข่าวโด่งดัง แถมยังได้โพสต์ตัดพ้อว่าไร้งาน อยากจะไปสมัครงานเป็นเด็กปั๊ม แล้วก็เป็นพนักงานเซเว่น ซึ่งล่าสุดแวร์โซก็ได้ออกมาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มกับคุณหนูแหม่มสุริวิภาถึงเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้มีคำถามว่าเห็นว่าขายของด้วย แวร์โซก็บอกว่าเราก็ขายของตั้งแต่ยังไม่มีลูก ขายเสื้อผ้า ขายอะไรต่างๆ ตามตลาดนัด ก็เคยขายมาแล้ว ล่าสุดก็ได้ผันตัวมาขายปลาหมึก ซึ่งเวลาเราสั่งเนี่ยต้นทุนน่ะมันก็จะสูง แล้วก็ทุกวันนี้มันก็จะเข้าเนื้อ แล้วก็ขอมาขายของออนไลน์แทน ก็เลยปิดตัวไป เนื่องจากว่าทุนเราเนี่ยไม่ไหว ก็คือสายป่านเราเนี่ยไม่ยาวพอ ก็เลยหันมาขายบ๊วยรวมรส แต่ก็มาโดนโกงไม่กี่อาทิตย์ที่แล้ว และด้วยธุรกิจก็คือเราทำไม่เป็นด้วย ก็พยายามต่อสู้มาโดยตลอด ขายตามตลาดนัดมาเนี่ยก็คือทำหมด และทุกวันนี้มีรายได้จากไหน แวร์โซบอกว่า ตอนนี้ทุกวันนี้ไม่มีรายได้เลยค่ะ ซึ่งก็เอาเงินเก็บมาใช้ เอามาจัดสรรทั้งหมด แล้วเงินเก็บก็เงินเก็บลูก ก็ต้องออกมาใช้จ่าย คือมันก็ค่อยๆเริ่มหมดลงไป ซึ่งก็อาจจะใช้ได้อีกประมาณ 2-3 เดือน แต่ว่าช่วงนี้ก็มีคนติดต่อเข้ามาเป็นเจ้าของโรงงานแล้ว เขามีสินค้า 1,000 กว่าชนิดให้เราทดลองดู เพื่อที่จะสามารถให้เรานำไปขายได้